ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินวิวทุ่งนานะครับของเรามีโคกปลูกบ้านแล้วนะครับแล้วก็ตามขอบโคกปลูกบ้านของเรานะครับก็จะปลูกขนุนปลูกมะม่วงปลูกมะพร้าวเอาไว้นะครับ บรรยากาศดีนะครับของเราจะเป็นวิวทุ่งนาเลยนะครับท่านที่ชอบบรรยากาศ วิวทุ่งนานะครับแล้วก็ไม่เปลี่ยวนะครับ ไม่วุ่นวายนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่2ไร่3งานกับอีก64ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลไทรงามอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราจะมีโคกปลูกบ้านนะครับถมเอาไว้ประมาณ100ตารางวานะครับแล้วก็จะแบ่งพื้นที่นะครับเอาไว้เลี้ยง ปลาเลี้ยงกุ้งนะครับดินนะครับก็จะเป็นดินเดิมๆนะครับก็คือดันขึ้นมาทำ คันขอบบ่อของเรานะครับ หรือว่าวันข้างหน้านะครับ เราอยากจะ ใช้พื้นที่นะครับเราอาจจะต้องถมเพิ่มหน่อยนะครับครับได้พื้นที่เพิ่มนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปด้านหน้านะครับประมาณ270เมตรนะครับด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนนะครับเพื่อนบ้านเราเยอะนะครับที่เรามองไปนะครับเราเห็นสายไฟนะครับนั่นคือจะเป็นถนนนะครับถนนเลียบคลองนะครับวิ่งออกไปถนนใหญ่นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ4กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะไปซื้อกับข้าวนะครับจะมีตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับก็คือตลาดนัดวัดขุนศรีนะครับอยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่36กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่37กิโลนะครับถือว่าเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับแล้วก็ถนนตรงหน้าที่ดินของเรานะครับ อันนี้เรายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับถนนนี้ยกแล้วนะครับเวลาถนนชำรุดนะครับอบต.เขาก็เอาหินเอาอะไรมาลงให้นะครับ พอตัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับ นี่ครับเราจะมองเห็นบ้านหลังส้วมอยู่นะครับอันนี้ก็คนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับ แล้วก็ปลูกมะพร้าวนะครับปลูกมะม่วงนะครับปลูกบ้านเอาไว้พักผ่อนนะครับช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็มาบ้านสวนกันนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับตรงนี้เลยนะครับตรง ต้นมะพร้าวนี่นะครับนี่ครับเสาเขตเรานะครับ นี่ครับแล้วก็จากตัวนี้ ครับไปถึง แปลงที่คนกรุงเทพซื้อไว้นะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ75เมตรนะครับนะครับตรงๆไปนี่เลยนะครับหน้ากว้าง75นะครับแล้วก็ความลึกนะครับของเราตรงต้นมะพร้าวนะครับก็คือตัด ตรงๆไปนี่เลยนะครับนี่ครับตามชายขอบนี่นะครับคือขอบบ่อได้เป็นของเจ้านี้นะครับของเราก็คือ ตามแนวที่ปลูกต้นมะพร้าวไว้นะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ60นะครับ นี่ครับก็คือตรงเนี้ยนะครับต้นมะพร้าวนี่นะครับ เนี่ยเราตรงๆไปนี่เลยนะครับของเราเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ ความลึกนะครับอยู่ที่60เมตรนะครับ นะครับตรงโคกปลูกบ้านนะครับ เจ้าของเขาปลูก มะม่วงปลูกอะไรไว้นะครับร่มรื่นนะครับร่มรื่นดีมากเลยนะครับเนี่ยมะม่วงนะครับ นะครับร่มรื่นเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับวันข้างหน้านะครับเราปลูกบ้านอยู่นะครับเราก็มีต้นไม้นะครับเนี่ยเอาไว้นอนผูกเปนะครับเย็นสบายๆได้นะครับ ครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่5ล้านนะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับอันนี้จะเป็นตัวโคกบ้านนะครับที่ถมไว้นะครับประมาณ100ตารางวานะครับ นี่ครับอันนี้คือตัวโคกบ้านนะครับปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับ ได้บรรยากาศคือความร่มรื่นนะครับ นี่ครับตามชายขอบนี่ครับจะมีพวกต้นพยุงต้นไม้นะครับ เย็นสบายนะครับถ้าเราปลูกบ้านสวนบ้านอะไรนะครับเอาไว้พักผ่อนได้นะครับ แล้วก็ตรงบ่อนี่นะครับเราก็ เลี้ยงปลานะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปนะครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะปรับพื้นที่นะครับ ให้บ่อให้มันแคบลงหน่อยนะครับเราอาจจะถมเพิ่มหน่อยนะครับเราได้พื้นที่ กว้างขึ้นนะครับ ครับอันนี้เป็นพื้นเดิมนะครับ ที่ทางเจ้าของเขาปรับดินนะครับเอามาทำคันขอบแล้วก็เลี้ยงกุ้งนะครับเนี่ยเป็นดินเดิมๆนะครับไม่ได้เอาดินไปไหนนะครับเจ้าของบ่อนะครับ เนี่ยเป็นพื้นนานะครับแต่ปรับเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งท่านเองนะครับ นี่ครับมะพร้าวนะครับของเรา ออกลูกดกมากเลยนะครับเนี่ยมะพร้าวแกงนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่นะครับโอ้โหนี่ครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะนี่ครับเนี่ย น้ำมะพร้าวนะครับเนื้อมะพร้าวนะครับมีประโยชน์นะครับ ครับของเราจะมีบ่ออยู่2บ่อนะครับบ่อใหญ่กับบ่อเล็กนะครับบ่อใหญ่ก็คืออันนี้นะครับ บ่อนี้ไม่ลึกนะครับสังเกตดูจากไม้นะครับไม้ปักนี่เนี่ยนะ นี่ครับ ไม้ปักนี่คือสุดละนะครับแค่นั้นนะครับก็คือ ถ้าผมลงไปนะครับน่าจะอยู่ประมาณ เอวผมนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าเอวก็อยู่ราวๆประมาณเมตรกว่าๆนะครับไม่ลึกนะครับเนี่ยไม้นี่ นะครับอันนี้ก็จะบ่อตัวนี้ก็จะ งานหนึ่งนะครับบ่อเล็กเนี่ยนะครับประมาณงานหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเรา ถมเพิ่มหน่อยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงบ่อนี้ก็ได้นะครับเนี่ยครับ เราจะได้พื้นที่กว้างขึ้นเลยนะครับ ครับด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนนะครับ ของเราจะเป็นทางทิศใต้นะครับทิศใต้จะเป็นทิศด้านหน้าบ้านนะครับเนี่ยหน้าบ้านนะครับทิศใต้ก็จะลมเย็นหน่อยนะครับ นี่ครับแนวเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับมะพร้าวนะครับเนี่ยของเรานะครับนะเนี่ยครับเนี่ยที่เราเห็นเป็นแนว เป็นแถวอยู่เนี่ยครับนี่ของเรานะครับ เนี่ยครับหลักเขตเราอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เรามีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับ อันนี้นะครับนี่คือเสาเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่นะครับเสาเขตเรานะครับ แล้วก็จากนี้ผมหมุนตัวย้อนกลับขึ้นไปหาด้านถนนนะครับ นะครับด้าน นู้นนะครับ นี่ครับตรงที่รถจอดนะครับ จากด้านถนนนะครับมาถึงหลักเขตนะครับช่วงด้านท้ายนะครับอยู่ที่60นะครับ นี่ครับหลักเขตเราอยู่นี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนี้นะครับเราก็ตรงขึ้นไปนู่นเลยนะครับ นะครับหรือว่าท่านใดนะครับทำอาชีพเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งนะครับถือว่าเนื้อที่กำลัง พอใช้เลยนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ นะครับของเราอยู่ด้านขอบโน้นนะครับ ร่องน้ำนะครับเรามีที่ทิ้งน้ำที่ระบายน้ำนะครับดีเลยนะครับ นะครับแล้วก็ไปถึงโน่นนะครับ นี่ครับตามชายขอบนะครับ เราปลูกมะม่วงเอาไว้นะครับมะม่วงมะพร้าวนะครับ นะครับเก็บผลผลิตกินได้เลยนะครับ ครับแนวเขตเรานะครับถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับของเรามาประมาณนี้นะครับ นะครับเพราะว่าแนว ขอบนี่นะครับเป็นของเจ้านี้นะครับคนกรุงเทพนะครับนี่ครับที่เขามาซื้อไว้นะครับปลูกมะพร้าวไว้ร่มรื่นมากนะครับนี่ครับแนวเขตจะเห็นชัดเจนอยู่นะครับ นี่ครับก็คือแนวเขตจะติดกันนะครับ นี่ครับด้าน ความกว้างด้านหน้านะครับอยู่ที่75นะครับด้านท้ายก็75นะครับ นี่ครับของเราก็ตรงไปนู่นเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับที่ดินของเรานะครับ ของเราเป็นพื้นเดิมๆนะครับบ่อไม่ลึกนะครับ บ่อนี่คือเป็นบ่อที่เขาเลี้ยงกุ้งนะครับเลี้ยงกุ้งนี่จะ บ่อไม่ลึกนะครับเพราะกุ้งจะไม่อยู่น้ำลึกนะครับ นะครับหรือว่าเราวันข้างหน้านะครับเราจะปรับพื้นที่นะครับทำนาทำอะไรนะครับก็ได้นะครับ นี่นะครับอันนี้คนกรุงเทพที่เขาซื้อไว้นะครับเนี่ยช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเขาก็มาดูแลต้นไม้เขานะครับมาปลูก อะไรเพิ่มเติมนะครับ นะครับของเราไปนู่นเลยนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตเรามาประมาณนี้นะครับ นะครับหลักเขตเราจะอยู่ใต้ อันนี้นะครับนะรถมันทับนะครับนะนี่ครับนี่ก็คือแนวเขตเราจะแบ่งกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับส่วนนี้จะเป็นที่ดินของเรานะครับ เนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ นะครับมีเพื่อนบ้านอยู่อีก2หลังนะครับ นะครับท่านที่ชอบที่ดิน แบบบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับอยู่ แบบ สบายๆนะครับไม่มีใครมาวุ่นวายนะครับ นี่ครับด้านหน้านะครับเราก็ทำ ขอบไว้ค่อนข้างใหญ่นะครับเราอยากจะปลูกอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่2ไร่3งาน64ตารางวาด้วยนะครับ ของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับเจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่5ล้านนะครับราคานี้ก็ต่อรองได้นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ